สวัสดีค่ะ มาพี่น้องกระแตน้อยพามาเอาเฒ่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ กระแตน้อยมาเอาเฒ่าอยู่หนองสาทางหน้า เอาได้แล้วนี่ เขียว นี่ล่ะ ทางกลางนี่ก็มีคือกัน แต่ว่าบ่กล้าลงไปแบบว่า มันจะเปียกหลาย <laughs> เอาแบบส่ำหนึ่งนี่ มาเอาเป็นหัวอยู่เด้พี่น้อง เขียว เขียวเขียว เขียวอ่อนงาม เอาทางน้ำตื้นนี่ล่ะ ป้ายใส่ ว่าแต่ว่าอ่อนงามงาม นี่นะ ขึ้นเป็นหัว เออ พุ่นน่ะ หัวเดียวนี่ก็บ่แม่นอันนั้นบ่ หันมาทางพี้ติ มันจั่งสิเห็นอัน พี่น้องเห็นทางนั้นแหน่ ย่างมาพี้ก็ได้ เออ มันจะเอาขึ้นให้เบิ่ง
โอ้
จะเอาขึ้นให้เบิ่ง พู้น เฒ่า เขียวอ่อน อ่อนงามงาม เอาอยู่ในหนองสา มันต้องเฮ็ดจั่งใดก็กวาดใส่แนวนี้เนาะ เอาเฒ่า <laughs> ว่าจะลงไปเอาอยู่ทางกลาง
อ่ะ ทางกลาง
ย้านว่าน้ำมันลึก
ครับ ให้เบิ่ง
เพราะเพิ่นว่ามันมีอยู่อันทางกลาง แต่ว่าน้ำมันเพียงคอนะ ก็เลยเอาแต่เลาะตะฝั่งนี่ล่ะ เลาะตะฝั่งนี่ก็งาม นี่นะ
มันเอาเฒ่าไปลาบครับ
ไปลาบใส่หอย หอยจูบ หอยจูบก็สิไปงมเอาอยู่สาข้างเฮือน แต่มื้อนี้เอา แต่ตอนนี้เอาอันนี้ เอาเฒ่าอยู่อีกหนองหนึ่ง
อ่ะ เอาให้เบิ่งจักเล็กจักน้อยนะครับเนาะ
นั่นล่ะ รอบสระ
อ่ะ
มีรอบสระเลยล่ะ
ครับ นี่ล่ะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง
กระแตน้อย Channel ครับ
มื้อนี้กระแตน้อยจัดเมนูลาบเทาอาหารบ้านๆค่ะพี่น้อง ลาบเทาน้ำขาวๆได้บักเขือนี่ล่ะมากินกับ เพราะว่าได้ป่นมาจ้ำนี่อิหยัง
บวบ บักบวบครับบวบก็บัก
มีบักถั่วมาพร้อม
เขือบักแข้งเขือเขาเอิ่น
อ่ะมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
ทั้งเขือทั้งแข้ง มาครับฮะนี่มาแซ่บๆน้ำกันครับ
กระติบข้าว
อู้น้ำขาวๆสดอุ้ย โอ้
ชิมรสชาติ
เท่าเหนียวดีเลย
ข้าวเหนียว บู้ คักฮะ
อันนี้เท่าเอาอยู่หนองครับบ่ต้อง ตัวนี้ปอดครับน้องสาเจ้าของ
เหนียวคัก แซ่บ
ปนคนดีขนาดนั้น
ใส่ผักบุ้งพร้อม
ปนกระแสบเพราะปน ลาบเผากระแสบ
ยังบ่ทันฮอดยามบักลิ้นไหม้
ครับ <coughs> เหนียวจักหน่อยนะครับ
เหนียวดีขนาด สดยังบ่อยากอันนั้นอยู่ ขนาดว่าสับม่นๆ ลาบใส่ป่นปลาข่อ ปลาข่อตัวใหญ่ๆ ได้ป่นมาจ้ำ
<coughs> เหมือน เหนียวๆนี่
สดเอาคักๆ พู้นน่ะ
โอ้ย นัว คำใหญ่ๆ มาหน้า โอ้ หล่นบ่วง โอ้ เอา
เกลืออ่อน มันเหนียวหลาย
โอ้ คำเมื่อกี้นี่ สะใจขนาด
แกงเทาเหนียวๆ
เอาพริกหน่วยกลับมา เด็ดพริกหน่วย เอาซะนะ เอา ยุบกันนะ สดคำใหญ่
เทาตัวนี้เหนียวดี น้ำก็ขาวๆ ถอกน้ำลงไปลวกว่าแม่นอันถอกนมลงไปใส่ ขาวว่าแม่นน้ำนม ลาบเทาใส่เครื่องหลายๆ นี่แซ่บ เส้นเทานี่รับรสได้ มีรสฝาดจักหน่อย หอมๆ เลยนะ ซดเอาเลย เดี๋ยวเอาป่นมาจ้ำ แต่ว่าหากแซ่บลาบเทาพี่ แนวมันคัก
คุยป่นกัน
โอ้ย เหนียว
เผ็ด <coughs>
นี่ล่ะมื้อนี้จัดเมนูลาบเทานำเสนอพี่น้อง
เอาพริกแตหน่อยปลูกไว้เป็นหมากแล้วครับ นี่เอา
ป๊าด หยองย่าง
<laughs> เหนียว เอาหอยก่อน หอยคือหลายครับ
ซดเอาหลายๆ
ไปม่วง
อันนั่งนี่นั่งอยู่อันใต้ต้นม่วงกระสอพี่น้อง
เหนียวขนาด
หมากม่วงน้อยหมากม่วงกระสอ ลบเอา แต่อย่าลงน้ำป่น ถ้าลงน้ำป่นนี่แจ่วกระเด็น โอ้ เหนียวคัก
นี่
เทาตัวนี้เทากอดเครื่องดีขนาด
ป่นก็แซ่บเพราะป่น
บาดนี้ใบ <laughs> มาหันหน่วย บักม่วงน้อย คือสิบ่มีง่าไม้ดอก
หลบให้ทันเด้ จังแวบหลบหัน โอ้ยเหนียวหลาย
ข้าวเหนียวน้ำขาว
เก็บกินมะเขือหน่อย
แต่สีเขียวมันก็ยังเอิ้นเทาเนาะพี่น้อง ชื่อเทา เทามีสีเขียว
โอ้ย คำนี้บ่ได้ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงสวดก่อน
ส่วนลาบเทาบ่ลงฮอดป่นพี่น้อง <laughs>
จำอยู่ป่น ป่นเข้มข้นได้ป่น มันเหนียวซักก่อน
อา อืม อืม
ถ้าต้องพริกหน่วย เผ็ดขนาดเลยพริกหน่วยนี่
อืม เออ
อืมหนัง
อืม มากระดาษทิชชู่ อืม คือจั่งหยังติด หอยตองๆอยู่ อืม
อืม อิ่มแล้วบ่หั่นนี่
ทางนี้อิ่มแล้วเด้อบาดนี้ สดพู้นน่ะ โอ้ว่าแต่ว่าน้ำขาวอีหลีเดะ จัดมาหลายขนาดเลย
อืม
กระติบข้าวก่อน อากาศสิแดดๆร้อนๆไปลงหนองหาเอาเทามาลาบ
ผมบ่หอยอยู่หนองพร้อม
แม่นบักหอยก็งมเอาอยู่ในหนองพี่น้อง
ใส่กับบรรยากาศปัดแดดนะครับมื้อนี้เนาะสิร้อนๆจักหน่อย
อะ ลาบเทาแบบน้ำขาวๆแซ่บๆใส่กับหัวหอยแหน่แล้วก็มีป่นปลาป่นปลาข่อ ปลาข่อก็ได้มาแต่ในหนอง สูบหนอง ได้ปลาข่อใหญ่เอามาใส่ลาบเทา มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บอกกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ